นะคะ ต่อไปสีแสดจะเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟ ตอนนี้สีแสดตามหลังสีน้ำเงินอยู่นะคะ ด้วยคะแนน เก้า ต่อ สิบสาม คะแนน เรียบร้อยนะคะ อีกหนึ่งคะแนนเป็นของสีน้ำเงิน อ่ะ ตอนนี้สีน้ำเงินขึ้น set point เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืออีกเพียงหนึ่งแต้มเท่านั้น สีน้ำเงินนำอยู่ด้วยคะแนน สิบสี่ ต่อ เก้า คะแนน สีน้ำเงินเป็นฝ่ายเสิร์ฟเรียบร้อยนะคะ อ่า สีน้ำเงินชนะไปในเซตที่สามด้วยคะแนน สิบห้า ต่อ เก้า คะแนน
ยี่สิบสองต่อสิบเก้า คุณเสือเสิร์ฟข้ามมา คุณมาร์ครับไม่ได้ครับ สีน้ำเงินนำหาไปอีกหนึ่งลูก ยี่สิบสามต่อสิบเก้า ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบ คุณแจ็คกี้จะมา แจ็คกี้อาพีโอ้โหไม่เข้านะครับ สีแตกยังไม่ยอม ไม่ยังยังครับ สกอร์ตอนนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับ เสือตั้งมา เล็กรับไม่ได้ครับ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสี่
อ้าวทำได้โดยสีแสด
ตอนนี้บอล
เอาสีแสดครองบอลค่ะ
อ๋อ บอลเข้าเท้าสีแสดไปแล้ว ตอนนี้สีแสดกำลังลุมบอลอยู่ ลุมบอลอยู่ เคลียร์บอลออกมา
ตอนนี้ตอนนี้สีน้ำเงินอุดแล้วค่ะยืนเป็นกำแพง
อ่าสีแสดเคลียร์บอลออกมาให้สีน้ำเงิน
ยาวเลยค่ะหกคน
สีน้ำเงิน สีแสด
สีน้ำเงินใช้แบ็คถึงหกคนนะคะตอนนี้
ตอนนี้สีน้ำเงินกำลัง
ดู ในในขณะที่สีแสดไม่ไม่มีแบ็คเลย
ตอนนี้กำลังชุลมุนอยู่นะคะ
โค้ชโค้ชสีแสดสั่งให้บุกอย่างเดียวห้ามตั้งกำแพง
สีแสดรับคำสั่ง
ลงช่วยกันลูกลงช่วยกัน
โดยบิ๊กโค้ชนะคะ บอกว่าบุกเท่านั้น
อ่าเราไม่ตั้งกำแพงลูกเราไม่ตั้งกำแพงเราบุกอย่างเดียว
ตอนนี้สีแสดเริ่มจะเปิดเตะบอลหนีกันเองนะคะ
ส่งบอลสีน้ำเงินหลุดมาแล้วค่ะทีนี้คุณออมวิ่งอย่างเดียว
คุณออม
เริ่มแล้ว
คุณออมคล้องบอลอยู่สีแสดบอลอยู่ที่สีแสดลุกไป
อ้าว โดนมือไปหนึ่ง เอาเล่นต่อลูกเราได้เปรียบเราได้เปรียบ
อ่ากรรมการให้เล่นต่อได้
สีแสดไปแล้วค่ะไปแล้ว
สีแสด
เอาคุณขวัญได้แล้วค่ะคุณขวัญได้บอลแล้วตอนนี้
หลุด นักกีฬาเราเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะกำแพงสีน้ำเงิน
เอากระแพงแพงมาเลยโอ้
กำแพงสีน้ำเงินโอ้ ย ฟ้าจะไปทางซ้ายหรือฟ้าจะไปทางขวาฟ้าจะไปทางไหนฟ้าเตะไปแล้วโอ้ไป
โอ้
ของสี สีแสดเตะโดยมินมิน ว่ายังไงคะ
เข้าไปแล้วนะคะ
เข้าประตูไปแล้ว
เพื่อนถูก
สังหารจุดโทษ ให้กับฝั่งสีแสด
ไปแล้วค่ะด้านมุมขวามือของประตูพุ่งถูกทางด้วยแต่ก็
ผู้รักษาประตูปูนิ่มหวยจะทำได้หรือไม่หมวย
ไว้ ข้างประตูด้านขวาไปเฉยๆเลยนะคะ สีแสดแล้วนะคะ
พื้นที่ห้าของสีแสดนะคะสังหารจุดโทษโดย
ฝากความหวังไว้กับลิลลี่
ลิลลี่
นะคะเตะตรงกลางประตูเลย
ไม่สามารถคาดดัก
อ่าสีฟ้าเตะเข้าไปแล้วนะคะ
เข้าสู่สนามแล้วนะคะตอนนี้นักกีฬาของเราขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาของเราด้วยค่ะ เป็นการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศนะคะในกีฬาฟุตบอลชายระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกระหว่างสีน้ำเงินพบกับ
เข้าเท้าสีฟ้า โอ้ คุณผู้หลงว่าสีฟ้ามันกัน เอาไปแล้วค่ะชุลมุนหน้าประตูว่าไงคะสีแดงว่าไงโอ้โห คุณกัดสกัดออกมาได้ เอายังยังไม่พ้นนะคะยังไม่พ้นเขตอันตรายว่าไงลูกสีแดงได้บอล สีแสดกองหลังยังรออยู่ทางนู้นนะคะตั้งไว้แล้ว อ้าวสีน้ำเงินหลุดไปแล้วว่าไงลูกว่าไง ฟีฟ่าตัวเล็กๆนะคะแต่น่ารักมากนะคะสกัดบอลสุดยอด สมชื่อเขาเนาะฟีฟ่า อ้าวตอนนี้บอลยังอยู่ที่เท้าสีน้ำเงิน สีน้ำเงินส่งมาสีแสดจับบอลได้ อ้าวพัตเตอร์ว่าไงพัตเตอร์ส่งมา โอ๊ตได้บอล เตะไปแล้วประตูว่าไงประตูรับได้สบายสบายจ๊อบบอกจ๊อบเตะออกมา พัตเตอร์มงได้ อาผู้คุณผู้